ำดินให้ชื้นก่อนเอาดินให้ชื้นก่อนแล้วก็ ปรับปรุงดิน แล้วก็ปรับปรุงดินพืช ใจพืชที่เป็นพืช ในการที่จะปรับปรุงดินนะครับเติม อาหารของดินลงไป แล้วก็พัฒนามาจนปัจจุบันนี่ปลาที่เคย อุดมสมปลาที่เคยเป็นปลาชนิดปลาลักก็คือปลาเต็งลังตอนนี้ณวันนี้มีปลาหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นปลาดิบแรงปลา เบญจพรรณปลาเต็งลังปลาดิบเขาตีนี่อันนี้เป็นหนึ่งในโครงการที่ ทำสำเร็จเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการจัดการดินที่เกิดจากการทำลายทรัพยากรป่าไม้นะครับซึ่ง ห้วยหงไข่ใช้เวลาประมาณ 20 ปีถึงจะเห็นผลนะครับ แห่งที่สองที่ สกลนคร นะครับอำเภอเมืองสกลนครที่ศูนย์ศึกษาภูพานอันนั้นก็เหมือนกันแต่นั่นนักกว่าคือดินเป็นทรายและยังบ่พอ เป็นทรายยังบ่พอนะครับเป็นเกลือแฮมมีความเค็มของดินแฮมธาตุอาหารก็น้อยแฮมนะครับก็มีการพัฒนาเนี่ยแหละคือเอาความชื้นเข้าไปเอาพืชพันธุ์ที่เหมาะสมเข้าไปใจกระบวนการวิธีการในการสร้างอาหารดินเข้าไปก็เหมือนกันครับทำประมาณ เป็น10ใจ ระยะเวลาเป็น10-20 ปีนะครับ ไล่ลงมาเนาะอีสานไปแล้วตะวันออกครับตะวันออก อำเภอพนมสารคามเนาะอันนั้น จื่อที่ฉะเชิงเทราอันนั้นก็เป็นเรื่องของ การฟื้นฟูดินนะครับการฟื้นฟูดินที่เป็นเกลือตัวเองเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะครับก็ใช้กระบวนการเนี่ยนะครับซึ่ง แล้วก็มีถ้าลงไปก็เป็นห้วยทรายเพชรบุรีเพชรบุรีนี่ยิ่งนัก เป็นทรายนะครับเนี่ยฟังจื่อว่าห้วยทรายเนี่ยคือแก้ปัญหาในเรื่องของการเป็นทรายเป็นดินแล้วก็สามารถที่จะทำขึ้นมาปลูกพืชได้เนาะทำขึ้นมาปลูกพืชได้ แล้วไป ตังใต้ที่นราธิวาสนะครับที่นราธิวาสอันนี้ซ้ำนัก ดินเป็นกรดครับ ดินเป็นกรดหรือว่าเป็นห้องว่าดินเปรี้ยว เนาะดินเปรี้ยวนะครับคือดินเปรี้ยวเนี่ยก็คือดินที่มี เป็นห้องว่าอะไรนะ เศษซากวัดเศษซากของซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันอยู่เนี่ยเยอะเกินไปนะครับทำให้พอเยอะเกินไปแล้วเนี่ยพอน้ำท่วมก็เป็นอย่างนะพอน้ำท่วมยังเป็นอย่างเนี่ยนะครับแต่พอน้ำลดปุ๊บเนี่ย ไอตัว เคมี ในซากพืชซากสัตว์เราเนี่ยครับไปทำปฏิกิริยากับ อากาศนะครับทำให้เกิดเป็น กรดดินเป็นกรดนะครับเป็นพวกกรดซัลเฟอร์พวก เพราะว่าใน litter เนี่ยในเศษซากพวกนี้มันมีกำมะถันเยอะ นะครับมันก็เลยบวกกับอากาศย่างให้เป็นกรดย่างให้ดินเป็นกรดปลูกอย่างกับว่าได้ครับ ในหลวงทรงศึกษาเนี่ยผมบอกเป็นปราชญ์เข้าใจนะครับเข้าใจความเป็นดินว่าเฮ้ยมันเป็นกรด มันเกิดกรดแบบนี้อ่ะเขาจะทำยังไง นะครับเกิดทฤษฎี อย่างว่าครับ แกล้งดินเคยได้ยินก่อน เคยได้ยินคำว่าแกล้งดินนะครับ แกล้งดินก็คือว่า ทำให้ ดินที่เป็นกรดเนี่ยเป็นกรดจัดเลย คือ ใส่น้ำแห้งสลับน้ำสลับแห้งพอแห้งก็เกิดเป็นกรดนะครับเอาน้ำใส่ลดลงเป็นกรดแถมทำให้ดินเป็นกรดจัดเลย แล้วก็ใช้น้ำล้างเอากรดออก เติมพวก สารที่มีคุณสมบัติในการปรับปรุงดินที่เป็นด่างลงไปก็คือพวกหินปูนพวกโดโลไมต์พวกอะไรอย่างพวกนี้ครับทำให้จนปรับปรุงแล้วก็ต้องคงระดับน้ำไว้ ประมาณลึกประมาณ1 เมตรเพราะว่าถ้าลึกไปกว่านั้นเดี๋ยวมันเป็นกรดแหมนะครับเพราะฉะนั้นต้องคงระดับน้ำในพื้นที่ไว้แล้วก็ปรับปรุงดินข้างบนเนี่ยจนสามารถที่จะปลูกข้าวสามารถที่จะปลูกไม้ผลหรือพืชผลผลิตได้นะครับซึ่ง และแห่งที่หนึ่งก็คือเป็นคุ้งกระเบนอันนี้คุ้งกระเบนนี่เป็นการ ผมว่าน่าจะเป็นการรวบรวมเอาขององค์ความรู้ของแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยมาฟื้นฟูระบบนิเวศของป่าชายเลนนะครับเพราะดินในป่าชายเลนมันมีทั้งเป็นเลนเป็นกรดเป็นเก็มนะครับก็เลยใจซาตรงนี้อันนี้คือตรง ห้วยตรงคุ้งกระเบนเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์รวมของศาสตร์เรื่องการแก้ปัญหาดินซึ่ง เนี่ยครับบนพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ผมเล่ามาเนี่ย ก็จะอยู่ในเรื่องของว่า เก็บน้ำไว้ในดิน เก็บดินไว้กับที่ แล้วก็ ให้อาหารกับดินแล้วดินจะไปเลี้ยงพืช อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจนะครับเราต้องเข้าใจครับหัวใจก่อนว่า แล้วเขาจะเก็บไว้ยังไงแม่นเหรอครับเก็บน้ำไว้ในดินก็หมายความว่า มาเลยมาเนี่ยเขาหันเนี่ยมันแห้งๆแบบเนี้ยอย่างแรกเลยต้องเอาน้ำไปใส่ก่อน ใส่ให้มีความชื้นก่อน นะครับใส่ให้มีความชื้นก่อน แล้ว มีความชื้นยังบ่พอนะครับ ต้องเอาดินนะให้อยู่ที่เดิมให้ได้ อยู่ที่เดิมให้ได้ เก็บน้ำไว้ในดินแล้วต้องเก็บดินด้วยกับที่ ผมถามว่า น้ำ อยู่ตรงไหน พืชสามารถจะเอาใจประโยชน์ได้ น้ำที่ไหนครับที่จะเป็น ประโยชน์กับพืช น้ำในหนองในซ้ายที่เขาหันนี่ เป็นประโยชน์กับพืชก็ครับ เป็นไหม ฮะ เป็นก็ครับ ยังบ่เปลี่ยนแปลงเพราะว่า ปฏิมีอันพืชอะไรอย่างขึ้นเนาะมีกันหน้ามาได้เนี่ย มีกันหน้ามาได้แสดงว่ายังมาเป็น นะครับเขาก็นึกว่าน้ำที่ไหนก็ได้ที่ มันมีน้ำแล้วมันจะมีพืชพันธุ์ขึ้น แต่ในหลวงมองลึกซึ้งเข้าไปเห็นครับว่า น้ำที่จะเป็น ประโยชน์ต่อพืชที่สามารถทำให้พืชเจริญเติบโตได้เนี่ยมันจะต้องถูกเก็บไว้ในดินก่อนให้มีความชุ่มชื้นของดินก่อน แล้วก็จะทำให้ดินเนี่ยจะทำให้ ดินเนี่ยอยู่กับตีได้ยังไง นะครับ เวลา ลมแห้งๆมา สามารถทำลายหน้าดินได้หรอครับ ทำได้ก่อน
นี่ของคุณครู
ทำอะไรได้ก่อนถ้าหันนะบอสถ้าอย่างอี้สำให้เลยครับถ้าแรกมานะลมฟัดมานะ ปึ้งแดง นั่นคือหน้าดิน หน้าดินถูกทำร้ายครับ หน้าดินถูกทำร้าย เนาะ ลมนะครับถามว่า ถ้าหน้ามาแห้งๆหน้าดินไปโดยน้ำก็ ขี้เปื้อเนาะแดงนะครับ ถามว่าความร้อนแดดจัดๆทำให้ ดิน มีปัญหาก็ นะครับ นะขนาดว่าดินน้ำลมไฟเนาะเพิ่นเป็นเพื่อนกันเพิ่นอยู่ด้วยกันนะ เนี่ยลมก็จะเล่นดินน่ะเนี่ยถ้าดินบ่แข็งแกร่งพอเนี่ยครับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น น้ำลมไฟเนาะก็สามารถที่จะมาทำดินได้เพราะฉะนั้น เก็บน้ำไว้ในดินบ่พอเก็บดินไว้กับตี เก็บดินไว้กับตีก็คืออย่างครับเนี่ยที่เขากำลังจะมาอู้กันเนี่ยครับ คืออย่างครับ ห่มดินห่มดินคืออย่าง ฮะ ห่มดินคืออย่าง ห่มดินเนาะกับมัน เหมือนหัวเขาห่มผ้าว่ะ ฮะ นะ ห่มดินนี่จะเหมือนเขาห่มผ้าก่อนจ้ะมันเหมือนกันนะครับแต่ว่า อันนี้ เข้าใจเนาะ ผมเปิดข้างแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเขาจะมาอู้กันถึงเรื่อง ดิน ศาสตร์พระราชานี่ย่อมากแต่จริงๆแล้วมีประมาณ 5,000 เกือบ 6,000 โครงการครับที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของป่าแต่เขาจะเอามาแยกส่วนมาได้นะเอามาแยกส่วนมาได้เหมือนที่ผมบอกว่าทำไมเขาต้องห่มดิน ต่อไปนี่ เดี๋ยวเรามารู้จักดินก่อนนะครับเนาะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอาแบบว่าถ้าเป็นหนังก็เอาภาคแรกจบไปแล้วเนาะพี่เนาะแต่เดี๋ยวจะต่อภาค2แต่ว่าก่อนที่จะต่อภาค2เนี่ยมันอาจจะบ่ต่อภาคแรกก็ได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะชวนเฮามาฮู้จักเรื่องเกี่ยวกับ นี่ก่อนครับ ดินคืออย่าง ดินคืออย่าง กับดินน่ะมันก็คือดินน่ะมันหันอยู่มันคือดินน่ะมันก็ ดินคืออย่าง ดินนะครับคือ ดินคือเทหวัตถุ ขนาดดินยังรู้จักเทหวัตถุไปไงมล่ะ เทหวัตถุมันเคลื่อนอย่างนะครับ เอาเข้าใจง่ายๆผมจะรวบรวมสรุปเรื่องของกระบวนการการเกิดดินนะครับดินเกิดจากหินนะครับ ดินเนี่ยเกิดจากหินแร่ ที่มีอยู่ในธรรมชาติ ดินเกิดจากหินจากแร่ในที่อยู่ในธรรมชาติ แล้วเกิดกระบวนการทางเคมีทำให้ผุก่อนทำให้สลายแล้วไปผสมคลุกเข้ากับเศษซากพืชซากสัตว์นะครับทำให้เกิดเป็นเม็ดดิน ทำให้เกิดเป็นเม็ดดินโดยในองค์ประกอบของเม็ดดินนั่นน่ะมันก็จะมีแร่ธาตุ เนาะมีแร่ธาตุมีแร่ต่างๆเพราะว่าเขาสลายมาจากหินแร่ๆนะครับดินนี่ได้มาจากหินแน่นอนนะครับโดยการที่คลุกเข้าผสมมีเกิดกระบวนการทางเคมีชีวะอะไรอย่างหัวนั่นเขาบอกว่ากันแต่เขาหัว เนี่ยมันเป็นหินมันแตกสลายโดยกระบวนการทางเอาดินน้ำลมไฟเนี่ยเอาทางเคมีเนี่ยครับเข้าไปแล้วก็เกิดการย่อยสลายแล้วมาคลุกเข้านะมันต้องคลุกเข้าก่อนนะ ต้องมาคลุกเข้ากับเศษซากพืช ซากสัตว์นะครับรวมถึงจุลินทรีย์รวมถึงอะไรอย่างพวกนั้นแหมก็คือ เอาแร่ธาตุที่ย่อยสลายมาคลุกกับสิ่งเอามาคลุกกับเศษซากของสิ่งมีชีวิตเนาะทำให้เกิดเม็ดดินอันนี้คือ เทหวัตถุนี่ก็คือว่าวัตถุ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ ง่ายๆ คือแม่นก็กระบวนการคือเกิดจากธรรมชาตินะครับเพราะว่าหินเนาะหินแร่พวกนี้คือกระบวนการทางธรรมชาติทำให้เกิดเป็นเม็ดดิน เม็ดดินเนี่ยนะครับจะมีอยู่ สามลักษณะ
ดินมีแค่สามลักษณะ
สามลักษณะ นะครับ ในเม็ดดินเนี่ยมีอยู่สามลักษณะคือ ดินเม็ดดินที่เป็นดินเหนียวนะครับมีอนุภาคขนาดเล็ก สองเม็ดดินที่เป็นทรายแป้งจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็เม็ดดินที่เป็นทราย นะครับเม็ดดินนะครับปัจจัยทรายที่ว่าก่อสร้างนะต้องทำความเข้าใจกันไหมนะแต่คุณสมบัติของเปิ้ลน่ะจะคล้ายๆกับ ตัวนั่นแหละนะครับคล้ายๆกับทรายเมื่อ เม็ดดินเราเนี่ยนะครับ มาเกิดโครงสร้างเนาะเกิดโครงสร้างทำให้เกิดดิน กี่ประเภทครับ เอาลักๆนะครับเอาลักๆเนาะแต่จริงแล้วมันมีเป็น10 ปลายแต่เขาเอาลักๆคืออะไรอย่างครับดินหยัง ดินเหนียว ดินร่วน อ้าว ดินทราย เอาง่ายๆเลยครับเอามองด้วยตาเปล่า เอามองด้วยตาเปล่าครับดินเหนียวมีลักษณะจะได ฮะ ดินเหนียวอ่ะมันกับมันจืดบอกดินเหนียวนะครับเป็นดินที่เป็นดินที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการ อุ้มน้ำได้ดีนะครับอุ้มน้ำได้ดีมากนะครับแล้ว สามารถที่จะ มีความยืดหยุ่นสูง มีความยืดหยุ่นสูง นะครับคือเขาสามารถที่จะเอาไปปั้นได้นะดินเหนียวอ่ะมันปั้นได้ทำเป็นเส้นเป็นตัวทำเป็นก้อนแต่ว่า น้ำซึมผ่านได้ น้ำซึมผ่านได้ยากเพราะว่าอนุภาคเขาเป็นอนุภาคขนาดเล็กครับอนุภาคขนาดเล็กน้ำซึมผ่านได้ยากมากเลย อันนี้ดินเหนียวดินร่วน ดินร่วนเหรอครับ ดินฮะ ดินร่วนเนี่ยจะเป็นดินที่ มีลักษณะของโครงสร้างก็คือมีส่วนผสมของอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูง สีจะออกสี ค่ำๆหรือว่าดำๆหน่อยนะครับเขาเลยเห็นว่าดินดำน้ำชุ่มมันก็ดินดำน้ำชุ่มดินร่วนนี่เป็นดินที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับดินในอุดมคติมาก เดี๋ยวผมจะบอกว่าดินในอุดมคติคืออะไรนะครับเป็นดินที่มีความใกล้เคียงกับดินในอุดมคติมากคือเป็นดินที่สามารถ ปลูกพืชได้กูยางอ่ะปลูกได้กูยางเอาอย่างมาใส่กับงามนะครับเอาอย่างมาใส่กับงามหมดเพราะว่า หนึ่งคืออุ้มน้ำได้พอสมควรนะครับอุ้มน้ำได้พอสมควรมีความ ร่วนซุย ที่เป็นคุณสมบัติของ เม็ดทรายนะครับแล้ว มีความ ชุ่มชื่นเนาะสามารถอุ้มน้ำได้ตามคุณสมบัติของดินเหนียวแล้วก็มีการระบายน้ำได้ดีตัวนะครับจึงแบบทำให้หากเงาอีแน่สาม ดินทราย ดินทราย ดินทรายก็คือว่าเป็นเม็ดเป็นองค์ประกอบของดินทรายค่อนข้างที่จะ ร่วน นะครับร่วนขนาดอะ บีบนี่มาเป็นก้อนนะเอ็นะครับมาก็คือบีบมาเป็นก้อนนะครับแต่ว่า ก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องที่ดีก็คือในเรื่องของการระบายน้ำจะระบายน้ำได้ดีแต่ว่า ก็มีธาตุอาหารอยู่บ่เยอะเท่าใด นะครับอันนี้คือดินอันนี้คือ ดินสามประเภทเนาะ นะครับแล้วถามตะกี้ ผมเล่าถึงว่า ดินในอุดมคติ ดินในอุดมคติ เป็นจะไงครับ ดินในอุดมคติ ดินในอุดมคติก็คือดินที่ ทางปราชญ์หรือว่านักวิทยาศาสตร์ หรือว่าท่านผู้รู้ทางการเกษตรบอกว่า ดินชนิดเนี้ยนะครับ ถ้าที่ไหนมีดินแบบเนี้ย ที่ไหนมีดินแบบนี้นะครับ ที่นั่นก็คือถือว่าเป็นบ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์บ่ต้องกลัวกั้นกลัวยากอ่ะ บ่ต้องกลัวกั้นกลัวยากนะครับ คือ ไอ้อย่างครับนี่อย่างพ่อจำไม่ได้ละ อ่ะถ้าคิดว่านี่คือเป็นเนื้อดิน 100% อ่ะ มีอย่างห้องครับ อ่ะมีแห่น้อย มีอย่างครับ คือองค์ประกอบของดินที่ตะกี้ผมบอกว่าอย่างก็ ดินมาจากอย่างครับ ดินมาจากหินเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของดินส่วนใหญ่ครับ จะเป็นเป็นห้องว่าอนินทรีย์ วัตถุ ก็คือว่า วัตถุที่ บ่มีชีวิตนะอ่ะพูดง่ายๆนะครับ พวกดินหินแร่ต่างๆ พวกเนื้อดินที่เกิดจากในดิน อันนี้จะมีประมาณ
45%
45% นะครับ แล้ว ก็มีอะไรอย่างครับ
มี
หรือ เศษซากต่างๆเนี่ยแหม